แหกทุกกฎเก็บทุเรียนใช้เครนนำมือตัดขึ้นกระเช้าเก็บพวงมณีสูง 15 เมตรเกือบ 300 ต้นใช้เวลาแค่ 2 วันเจ้าของสวนรับ 1 ล้านบาทโดยนายมานพสุขสมบูรณ์อายุ 73 ปีเจ้าของสวนทุเรียนในอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดบอกว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาตนเองเพิ่งอนุญาตให้แผงขายทุเรียนในจังหวัดจันทบุรีนำรถเครน 2 คันพร้อมมือตัดที่มีความชำนาญขึ้นตัดทุเรียนพันธุ์พวงมณีอายุกว่า 40 ปีที่ปลูกในสวนตำบลช้างทูนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดหลังได้รับการติดต่อขอซื้อทุเรียนแบบเหมาสวนในราคา 1 ล้านบาทโดยเจ้าของสวนรายนี้บอกว่าที่ผ่านมาเจ้าของสวนจะไม่อนุญาตให้ใครนำรถใหญ่เข้ามาในสวนเพราะเกรงว่าจะทำลายรากของต้นทุเรียนแต่ในครั้งนี้ที่ตนเองตัดสินใจให้ลงนำรถเข็นเข้ามาในสวนเพราะว่าการตัดทุเรียนแบบเดิมที่ต้องให้มือตัดปีนขึ้นไปและใช้มีดต่อยาวเข้าตัดนอกจากจะทำให้เกิดความล่าช้าแล้วยังอาจก่อให้เกิดอันตรายแก่มือตัดในกรณีที่ต้นทุเรียนมีความสูงมากและที่ผ่านมาตนเองนั้นต้องจำใจปล่อยทุเรียนให้ร่วงหล่นลงพื้นเนื่องจากว่าไม่มีปัญญาที่จะปีนขึ้นไปตัดทุเรียนขณะที่นายวรเชษฐ์แก้วทองเจ้าของแผงทุเรียนในจังหวัดจันทบุรีบอกว่าการใช้วิธีจ้างรถเครน2 คันเข้าตัดทุเรียนพวงมณีในสวนของนายมานพที่มีความสูงแต่ละต้นไม่น้อยกว่า 15 เมตรก็เพื่อเป็นการลดอันตรายที่อาจจะเกิดกับมือตัดโดยตนเองได้วางแผนนำรถเข็นเข้าตัดเพื่อให้มือตัดนั่งกระเช้าขึ้นไปใช้เวลาเพียงแค่ 2 วันก็แล้วเสร็จส่วนค่ารถเคนค่าจ้างวันละ 8,000 บาทต่อคันเมื่อรวมกับค่าจ้างตัดที่ต้องจ่ายให้กับมือตัดในราคา 5-10 บาทต่อกิโลกรัมและค่าจ้างแรงงานที่รอเก็บด้านล่างคำนวณแล้วถือว่าคุ้มทุน
ที่เราเหมามืดไปเนี่ยครับ1 ล้านบาท ใช่ครับเหมามืดไปทั้งหมด1 ล้านบาทแต่ถ้าเป็นในช่วงที่ราคา106 107 40 บาทคือ ABC ราคาแปลงนี้จะอยู่ประมาณ1.4 ล้านถึง1.6 ล้าน แต่เนี้ยพอเราตอนที่เราคุยกันนะวันนั้นอ่ะเราตกลงกันที่1.45 ล้านแต่พอเราต้องเช็คราคาปลายทางณวันตัดด้วยว่าอีก 4-5 วันราคาตัดเราจะอยู่แค่ไหนพอเราคำนวณออกเสร็จสับปุ๊บแล้วว่าได้ตกลงราคาแล้วว่าตัดวันนี้ราคาอยู่แค่นี้เราก็เลยต้องขอร้องกับทางลุงเจ้าของสวนว่าขอลดจากราคา1,450,000 บาทเหลือ1 ล้านถ้วน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยอมรับมากแต่เราต้องพูดความจริงและอธิบายให้เขาเข้าใจ ชาวสวนเขาแค่ต้องการคนจริงใจความชัดเจนแล้วก็ไม่หยบไม่แอบกันในการทำถ้าเรามีความจริงใจเขาคนโตเขาก็จะมองออก ใช่เจ้าของสวนก็จะมองออกในภาพรวมใช่ครับ